หนุ่มลาวบอก ปิดชายแดนไทยลาวด่วน เศรษฐกิจไทยจะได้ล่มจมอย่างแน่นอน สวัสดีค่ะ พบกับ Pa Duern Channel อีกแล้วนะคะ ป้าเดือนคนเก่าสาวเดือนคนเดิมนี่เองนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆ FC เนาะที่มาเป็นกำลังใจให้กันตลอดมานะคะ ที่มาช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่อง Pa Duern Channel นะคะ ขอบคุณพี่น้องป้องปายสู่ผู้สุคนพี่น้องจ๋าที่มาเป็นกำลังใจให้กันตลอดมาเนาะขอพี่น้องป้องปายอยู่ดีมีแฮงสุขภาพแข็งแรงกันสู่ผู้สุคนนะคะ พี่น้องจ๋า ก็มีหนุ่มลาวนะคะ เขาเสนอไอเดียว่า ลาวเนี่ยจะต้องปิดพรมแดนไทยลาวด่วนเลย เพราะว่า ประเทศไทยเศรษฐกิจไทยเนี่ยจะได้ล่มจมอย่างแน่นอน ถ้าเกิดว่าไทยส่ง สินค้าเข้าประเทศลาวไม่ได้เนี่ย ไทยก็จะไปไม่รอด โอ้ย คิดใหม่นะคะเพื่อนๆจ๋าคิดใหม่เลย คิดผิดก็คิดใหม่ได้เลยเนาะนะคะ หนุ่มลาวคนนี้นะเขาช่างมีไอเดียบรรเจิดจริงๆนะคะ เพราะว่าเขาเสนอไอเดียให้ปิดพรมแดนไทยลาวด่วนเลยเนาะนะคะ ทำไมไม่คิดว่าประเทศที่จะร่มจมหรือว่าคนที่เสียหายนั่นน่ะก็จะเป็นประเทศตัวเองซะมากกว่า เพราะว่า ประเทศลาวเนี่ยเขายังผลิตสินค้าหลายๆอย่างยังไม่ได้ แล้วก็ทำให้คนในประเทศตัวเองน่ะไม่พอใช้กันนะคะ จึงต้องนำเข้าสินค้าจากต่างประเทศ และต่างประเทศในนั้นก็คือส่วนมากแล้วจะเป็นประเทศไทยซะมากกว่า ที่ต้องส่งสินค้าเข้าประเทศลาว ไม่ว่าอะไรหลายๆอย่าง จะเป็นเครื่องอุปโภคหรือว่าเครื่องบริโภคก็ตามนะคะ ก็จะต้อง นำเข้าจากประเทศไทยนั้นเป็นส่วนใหญ่ ถึงแม้ว่าสินค้าประเทศอื่นๆจะเข้ามาบ้าง แต่ก็ไม่มากมายเท่าประเทศไทยนะคะ ทีเนี้ยอย่างเช่นอาหารก็เหมือนกัน มีอาหารอะไรบ้างที่อยู่ในประเทศลาว ไม่ใช่ของไทย แล้วมีเสื้อผ้าอะไรบ้างที่เขาใช้นุ่งห่มกันน่ะที่ไม่ใช่ของไทย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือน้ำมันรถนะคะ น้ำมันรถไม่เห็นเหรอเมื่อ ไม่กี่เดือนที่ผ่านมานี้เอง ประเทศลาวขาดแคลนน้ำมันอย่างหนักเลย เพราะว่าประเทศไทยไม่ได้ส่งน้ำมันเข้าไป รถต้องจอดเรียงกันเป็นแถวๆนะคะ เพราะว่าไม่มีน้ำมันเติม ไทยจำเป็นต้องอย่างนี้เลยนะคะ เห็นในรูปนี่ไหมคะว่า ส่งน้ำมันเข้าประเทศลาวอย่างเร่งด่วนเลย เพราะว่าประเทศลาวนั้นไม่ มีน้ำมันเติมรถ รถต้องจอดเรียงรายกันเป็นแถวนะคะ แล้วเศรษฐกิจของไทยน่ะ ถ้าคิดว่าไม่ได้ส่งเข้าประเทศลาวประเทศเดียวเนี่ย แล้วประเทศไทยน่ะจะร่มจม คิดใหม่ได้แล้วนะคะ เพราะว่าประเทศไทยเนี่ยเราไม่ได้มีแค่ประเทศลาวเป็นทางเลือกประเทศเดียว ประเทศไทยเนี่ยตอนนี้มุ่งตรงต่อยุโรป สินค้าและเศรษฐกิจของไทยน่ะมุ่งยุโรปกันเป็นส่วนใหญ่นะคะ เพราะว่าในยุโรปเนี่ยไม่ว่าจะไปประเทศไหนหรือว่าจะไปทิศทางใดของโลกสมัยนี้ ก็มีสินค้าของประเทศไทยอยู่ทั้งนั้น ถึงแม้ว่าร้านอาหาร หรือว่าร้านขายของจะเป็นของคนไทย หรือว่าของคนจีน ร้านของคนจีน ร้านของคนเวียดนาม ร้านของแขก ร้านของอินเดีย ทุกร้านจะมีสินค้าไทยทั้งหมดนะคะ เพราะว่าสินค้าส่วนใหญ่น่ะคนไทยบริโภค คนต่างชาติถ้ารู้ว่าเป็นของไทย เขาจะรีบซื้อทันที เพราะว่าเขารู้ว่าของไทยนั้นเป็นของดีนะคะ แล้วก็เป็นของที่ได้คุณภาพ เศรษฐกิจไทยน่ะเราไม่ได้จำเป็นต้องง้อประเทศลาวอยู่ประเทศเดียว เพราะว่าประเทศลาวเป็นเพียงประเทศเล็กๆ มีประชากรอยู่ไม่ถึง 10 ล้านคน ถ้าเปรียบเทียบกับยุโรปหรือว่าทั่วโลกเนี่ยมันกี่ล้านคนเข้าไป แล้วทำไมประเทศไทยจะต้องส่งเข้าประเทศลาวประเทศเดียว เพราะที่อื่นๆนั่นน่ะหลายๆประเทศน่ะเขาก็ต้องการสินค้าของจากไทยประเทศไทยเราด้วยเหมือนกัน แล้วไทยก็ส่งออกได้อย่างไม่มีปัญหานะคะ เพราะว่าร้านอาหารทุกๆร้านเนี่ยไม่ว่าจะเป็นของสดของแห้ง หรือว่าอะไรก็ตามนะคะที่เป็นของไทย อย่างเช่นผักสดอย่างเงี้ยนะคะ ผักสดก็ยังต้องนำเข้าจากประเทศไทยนะคะ อย่างน้อยๆก็ต้นหอมผักชีเนี่ยถั่วงอกเนี่ยต่างประเทศเรามีนะคะ ต่างประเทศเนี่ยมีขายทั้งผักชีถั่วงอก ถึงแม้ว่าจะเป็นเศรษฐกิจเล็กๆก็ตาม ประเทศไทยเราไม่มีเศรษฐกิจตัวไหนหรือว่าเศรษฐกิจชิ้นไหนที่จะส่งออกนอกประเทศไม่ได้ เพราะว่าคนไทยเราเก่งไงคะ ใช่ไหมล่ะคะ เพราะว่าคนไทยเราผลิตเองใช้ในประเทศไทยก็มากพอแล้ว เหลือที่จะส่งออกต่างประเทศกันมากมายเนาะ แล้วทีเนี้ยจะมาบอกว่าเศรษฐกิจไทยน่ะถ้าปิดชายแดนไทยลาวแล้วเนี่ยประเทศไทยน่ะเศรษฐกิจไทยน่ะจะร่มจม คิดใหม่ได้นะคะ ว่าล่มจมนั่นน่ะประเทศไหนที่จะล่มจม เพราะว่าตัวเองน่ะยังต้องใช้สินค้าจากประเทศไทยอยู่เลย แต่ถ้าพูดแล้วเนี่ยทำไม่ได้นะมันก็อายเขานะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งอ่ะถ้าเราต้องการความช่วยเหลือจากเขาอยู่ เราก็ไม่ควรที่จะมาพูดแบบว่า ให้เป็นการดูแคลนคนอื่นเขาเพราะมันเหมือนกับบอกว่าดูแคลนตัวเองนะคะดูถูกตัวเองเพราะว่าตัวเองทำอะไรไม่ได้ ถ้าเกิดมาท้าเขาอย่างนี้เนี่ยมันเป็นการท้าทายที่ผิดมากๆเลยนะคะถ้าเขาปิดขึ้นมาจริงๆอ่ะชายแดนด่านไทย ลาวเนี่ยคนที่เดือดร้อนก็คือประเทศของพวกคุณนั่นแหละที่เดือดร้อนแน่นอนเพราะว่า คนไทยน่ะเขาอยู่ดีกินดีเขามีความสุขเขามีทุกอย่างนะคะเขาไม่ได้ง้อใครเพราะว่าสินค้าต่างๆในประเทศไทยเราเนี่ยเราผลิตขึ้นมาเองได้เราซื้อขายกันเองในประเทศไทยเรานะคะแล้วทีเนี้ย ที่ประเทศบางประเทศผลิตสินค้าตัวเองไม่ได้แล้วก็ถ้าผลิตได้ก็ไม่เพียงพอกับคนในประเทศจึงจำเป็นต้องเอาของต่างประเทศเข้าในประเทศตัวเองเพื่อที่จะให้คนในประเทศได้มีพอบริโภคหรือว่าใช้จ่ายกันนะคะเพราะฉะนั้นอย่าเอาคำพูดแบบนี้เอามาพูดแบบว่า ให้คนอื่นเขาน่ะดูด้อยค่าแต่ตัวเองน่ะยิ่งใหญ่ผิดกันค่ะผิดกันมากๆเลยตัวเองนั่นแหละจะดูด้อยค่ามากเข้าไปอีกเพราะว่าพูด แบบไม่คิดถ้าเกิดปิดขึ้นมาจริงๆเนี่ยใครจะเดือดร้อนนะคะใครจะเดือดร้อนเนาะนะคะ ประเทศไทยเนี่ยในยุโรปที่ตัวแอดมินอยู่เองก็เหมือนกันนะคะไปร้านไหนไม่ใช่ว่าแค่เป็นร้านจีนร้านไทยหรือว่าร้านแขกเท่านั้นซุปเปอร์มาร์เก็ตใหญ่ๆนะคะซุปเปอร์มาร์เก็ตใหญ่ๆของ เมืองนี้หรือว่าเมืองไหนๆในประเทศนะคะมีสินค้าไทยทั้งหมดนะคะมีสินค้าไทยตั้งอยู่ในนั้นทั้งหมดเลยนะคะบางครั้งอ่ะตัวแอดมินเองก็ไม่จำเป็นต้องไปที่ร้านไทยหรือว่าไปที่ร้านแขกร้านไหนๆก็ตามไปแค่ซูเปอร์มาร์เก็ต ของประเทศเนี้ยก็มีขาย ทั้งหมดแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวมาม่าหรือว่า เครื่องแกงน้ำปลาน้ำปลาร้าหรือว่าของดองหรือว่าอะไรก็ตามในซุปเปอร์มาร์เก็ตใหญ่ๆในต่างประเทศเนี่ยมีขายหมดแล้วนะคะ มีขายหมดแล้วเพราะฉะนั้นเวลาจะพูดหรือว่าจะแบบว่าจะดูถูกประเทศอื่นนั่นน่ะ โอ้ยทำให้คนอื่นเขาหัวเราะเยาะนะคะทำให้คนอื่นเขาหัวเราะเยาะเพราะว่าประเทศเนี้ยประเทศเดียวที่เป็นประเทศที่เขาไม่ได้คิดว่าจำเป็นต้องส่งของไปมากมายเลยนะคะ แล้ว คนไทยเนี่ยมีทางเลือกหลายทางที่จะ ส่งสินค้าตัวเองออกไปนะคะไม่ว่าจะเป็นทั้งยุโรปหรือว่าเอเชียเอเชียเนี่ยก็ไม่ว่าจะ ประเทศไหนๆก็มีของไทยเราทั้งนั้นนะคะไม่ไปไหนทั่วโลกเนี่ยเราไม่เคยอดอาหารไทยนะคะเพราะว่าคนไทยเราเนี่ยส่งออกทั่วโลกอยู่แล้วนะคะทั้งหมดทั้งมวลนี้อยู่กับช่อง Pa Duern Channel นะคะคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะลาไปแล้วสวัสดีค่ะ